สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับไกด์นีน่านะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะนี้เรายืนอยู่ที่วัดอินทรารามนะคะ วรวิหาร เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศของที่วัดนี้นะคะ วัดที่เรายืนอยู่นี้ตั้งอยู่ที่ถนนเทิดไทยนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็คือ วัดโพนิมิตรนะคะ นะคะ วัดโพนิมิตรนะคะ ด้านหลังเรานะคะ ก็คือวัดโพนิมิตร ซึ่งเป็นซอยเทิดไทย สิบเก้า เวลาท่านมาที่นี่นะคะ ก็จะมีรถเมล์สายสี่นะคะ ผ่านที่นี่ที่เดียวนะคะ หรือท่านจะนั่งมอเตอร์ไซค์หรือนั่งแท็กซี่ หรือก็จะมี รถสองแถวนะคะ มาถึงที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมบรรยากาศของวัดอินทรารามวรวิหารกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ วัดอินทารามวรวิหาร ฝั่งตรงข้ามคือวัดโพธิมิตรสถิตมหาสีมารามนะคะ ฝั่งที่คุณมองมาก็คือมาจากทางวงเวียนใหญ่นะคะ ส่วนด้านข้างในนี้ก็คือทะลุไปก็จะเป็นตลาดพลูนะคะ ตลาดพลู แล้วก็เดินถัดไปนิดเดียวก็จะเป็นวัดกลางหรือเราเรียกว่าวัดจันทารามนะคะ แล้วก็วัดราชคฤห์แล้วก็ตลาดพลูตรงเข้าไปข้างในเลี้ยวขวาก็จะเป็น วัดของหลวงพ่อสดนะคะ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ ส่วนด้านข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนวัดอินทารามค่ะ ซึ่งเป็นส่วนบริเวณของวัดเช่นเดียวกันเราเดินมุ่งหน้าเข้ามาในวัดนะคะ เราก็จะเห็น พระปรางนะคะ ที่คุณเห็นอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นพระปรางเหนือใต้นะคะ มีทั้งหมดสองพระปรางด้วยกัน และตรงกลางก็จะเป็นอุโบสถค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะคะ เมื่อเราเดินเข้ามานะคะ มุ่งหน้าสู่บริเวณอาณาเขตของพระอุโบสถนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่อาคารด้านหน้าก็คืออุโบสถนะคะ ทำไมเราถึงรู้ว่าอาคารนี้เป็นอุโบสถ เนื่องจากว่ามันจะมีเสมา ล้อมรอบนะคะ คุณจะเห็นเสมาเนี่ยล้อมรอบของตัวอุโบสถนะคะ ที่คุณเห็นอยู่ตรงกลางนี้นะคะ ก็คืออุโบสถก็คือเสมานะคะ เห็นไหมคะ มีทั้งหมดทุกทิศเลยค่ะ เสมาตั้งอยู่บนฐานสูง นั่นแสดงว่าสร้างอุโบสถหลังนี้สร้างในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วก็ เดิมเนี่ย เดิมเนี่ยคุณมองเห็น ข้างๆ อุโบสถนะคะ ก็จะเป็นแอ่งท้องช้าง อันเนี้ยมันเป็นสไตล์ของกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ แล้วคุณเห็นเสา ข้างบนนะคะ เสาเล็ก ข้างบนเล็กข้างล่างใหญ่ มันก็เป็นอิทธิพลของ กรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ แต่ ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ในสมัยของรัชกาลที่สาม นะคะ บริเวณหน้าอุโบสถ ก็จะมีอนุสาวรีย์หรือพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ส่วนด้านบน ก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะ ก็เป็นอิทธิพลของสมัยรัชกาลที่สามนะคะ งดงามมากเลยค่ะ อนุสาวรีย์ของรัชกาล ของพระเจ้าตากสินค่ะ ขอประทานโทษพระเจ้าตากสินนะคะ ส่วนด้านหน้าของพระเจ้าตากสินก็มี มีหลักนะคะ เชื่อกันว่า หลักอันนี้ ได้นำมาจากกรุงศรีอยุธยานะคะ เจ้าอาวาสก็ได้ก่ออิฐถือปูน ไว้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปไหนได้นะคะ เป็นแผ่นที่ใหญ่มาก สูงเป็นเมตรอะค่ะ เมตรกว่า ด้านตรงข้ามอุโบสถนะคะ ก็จะเป็นคลองนะคะ คือคลองบางหลวง ที่ทะลุกับคลองชักพระ ซึ่งสมัยก่อนเราก็จะสร้างวัดหันหน้าไปทางคลองนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็คืออุโบสถที่สร้างหันหน้าไปทางคลองนะคะ งดงามมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นระเบียงคดนะคะ รอบๆอุโบสถก็มีพระพุทธรูปเก่าแก่นะคะ ล้อมรอบ อุโบสถนะคะ มองด้วยตาเปล่าก็ทำด้วยทองเหลืองนะคะ
ใต้ฐานเจดีย์องค์ที่หนึ่งมีหีบศพและมีฝาพระพุทธบาท ทำด้วยไม้นะคะ ส่วนใต้ฐานเจดีย์อีกองค์นะคะ ฝาผนังหรือที่ผนังนะคะก็จะมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง ที่เป็นลายงดงามมากเลยนะคะ ขนาดนี้ยังไม่ได้รับการ ปรับปรุงนะคะหรือบูรณะนะคะ ค่ะท่านสามารถที่จะเห็นที่ผนังนะคะจะมีภาพ จิตรกรรมฝาผนังอยู่นะคะ สีอาจจะลอกๆแต่ว่าดูจากตัวของจริงแล้ว ยังสดใสยังสวยงามมากอยู่เลยนะคะด้านภายใน ถึงจะชำรุดนะคะแต่ก็ยังงามอยู่ค่ะ ส่วนใต้ฐานเจดีย์องค์สุดท้ายนะคะก็จะมีพระพุทธรูปปางไสยาสน์นะคะ งดงามมากเลยค่ะ ที่ผนังก็จะมีจิตรกรรมฝาผนังนะคะ งดงามเช่นกันค่ะ เป็นแบบลวดลายจีนนะคะ มีการวาดฝาผนังจิตรกรรมในสมัยรัชกาลที่สามค่ะ สมัยของรัชกาลที่สามก็จะมีการค้ากับประเทศจีนนะคะ เพราะฉะนั้นอิทธิพลต่างๆเนี่ยก็จะมีการวาดหรือการประดิษฐ์หรือการทำมาจากจีนนะคะ ส่วนกำแพงนะคะ ก็มีการประดับประดาไปด้วยเครื่องกระเบื้องนะคะ เป็นจานชามนะคะ ส่วนตรงกลางก็จะมีประดับประดาไปด้วยอย่างอื่น แต่ว่าถูกแกะถูกแคะถูกขโมยไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงความงดงามอยู่ค่ะ สามารถแวะมาชมได้เลยนะคะ งดงามมากเลยค่ะ เมื่อเราเดินออกมาจากเขตของพุทธาวาสแล้วนะคะ ซึ่งเป็นบริเวณของอุโบสถนะคะ ส่วนบริเวณด้านนอกนี้เราก็จะเดินไปยังท่าน้ำนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นเขตของโรงเรียนนะคะ แล้วก็จะมีอาคารวิหารหลังต่างๆนะคะ ค่ะ เราก็เดินเข้ามาด้านในเลยค่ะ ที่ท่านเห็นนะคะ ด้านในสุดเลยเนี่ยก็จะเป็นคลองบางหลวงหรือคลองบางกอกใหญ่นั่นเองค่ะ ด้านขวามือก็จะทำเป็นที่จอดรถนะคะ จะมีเจดีย์สีขาวอยู่สององค์นะคะ ตึกที่เห็นด้านหน้าของท่านนะคะ ก็คือโรงเรียนวัดอินทรารามค่ะ
อันนี้ก็เป็นบริเวณริมคลองบางหลวงนะคะ ก็เป็นท่าเรือวัดอินทรารามนะคะ บริเวณนี้คนก็มาทำการปล่อยปลากัน มาชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็มาให้อาหารนก
โอ้ยแดด เนี่ยพี่นี่จังเลยอ่ะพี่ พี่สบายมากเลยเนี่ย ร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนอนุโมทนาสาธุ เข้ามาได้เลยจ้า อ่ามีใครอีกไหมเชิญชวนจบอธิษฐาน เป็นบุญกุศลจ้าขอที่สงการบูชาพระบรมสารีริกธาตุอรหันตธาตุเจ้าปกปักรักษาทุกท่านทุกหลังคาเรือน มั่งมีสีสุขบุญรักษาเทวดาคุ้มครองอายุวันโนสุขังพลัง
วัดนางชีอยู่ไหนคะท่าน
วัดนางชี วัดนางชีอยู่ พระบรมสารีริกธาตุวัดนางชี หลายท่านถามว่าวัดนางชีที่ไหนใช่ไหมอยู่ใกล้กับติดกับวัดนาคปรก ติดกับวัดนาคปรกนะโยมถ้าไปไม่ถูกนะเดินจากตลาดพลูหรือล่องจากตลาดพลูแป๊บเดียวอยู่ใกล้วัดปากน้ำอยู่ติดกับวัดนาคปรกขึ้นสะพาน
อันนี้ก็เป็นอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ พระวิหารสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ คุณสามารถดูตึกนี้ได้นะคะว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็หน้าบันจะเป็นรูปดอกไม้ บ่งบอกถึงสร้างในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะเดิมเป็นอุโบสถเก่าหลังเดิม ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้แปลงมาเป็นวิหารแล้วนะคะส่วนองค์ที่เมื่อกี้เดินมาก็จะเป็นอุโบสถหลังใหม่นะคะ อุโบสถหลังเก่าเนี่ยเราสามารถดูทางด้านกำแพงของ วิหารหลังนี้นะคะ จะเห็นว่าเป็นปกท้องช้างก็นั่นหมายถึงว่าสร้างในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยานะคะ คุณเห็นไหมคะมันจะเป็นท้องช้างนะคะมันจะไม่ตรง ด้านขวาด้านขวามือนี้นะคะ ก็เป็นแท่นพระบรรทมของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ เวลาท่านมานั่งสมาธิท่านก็จะมาพักอยู่ที่วัดนี้นะคะเราเดินทะลุมาด้านในนะคะ ก็จะมีศาลาประชาอุทิศนะคะ โห อ๋อ สำหรับเราทำสังฆทาน อุโบสถหลังเดิมซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเราลดเป็นพระวิหารไว้สำหรับปลูกปลูกเสกนะคะในสมัยในอดีตและเดิมเนี่ยจะมีประตูแค่ด้านหน้าแค่ด้านเดียวนะคะเขาเรียกว่าวิอุโบสถที่เป็นมหาอุดนะคะ แล้วคุณสามารถดูทางหน้าบันจะมีกระเบื้องเคลือบนะคะประดับประดาไปอยู่รอบๆหลังคานะคะแล้วก็หน้าบันนะคะ สวยงดงามมากเลย ส่วนทางด้านหน้าพระวิหารนะคะที่ติดกับทางริมคลองนะคะคลองบางหลวง ก็จะมีเจดีย์ทองสององค์ด้วยกันเป็นอุโบสถหลังเดิมนะคะปัจจุบันนี้ก็ลดฐานะมาเป็นพระวิหารนะคะเดิมวิหารหลังนี้ไว้ใช้สำหรับปลุกเสกอาคมนะคะพวกศาสตราวุธต่างๆมีพระพุทธรูปทั้งหมดยี่สิบห้าพระองค์ด้วยกัน แล้วก็องค์กลางเนี่ยจะมีอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินบรรจุไว้อยู่ใต้ฐานพระนะคะด้านหน้าพระวิหารจะมีเจดีย์ทองอยู่สององค์นะคะ องค์ซ้ายมือก็จะเป็นของสมเด็จพระเจ้าตากสินซึ่งประดับประดาได้งดงามสวยงามกว่านะคะ จะมีลวดลายมากกว่าส่วนองค์ขวามือก็จะเป็นพระมเหสีนะคะ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ ข้างในบรรจุอัฐิธาตุของทั้งสองพระองค์นะคะ
ดูแล้วชอบมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ